มีบ้าน
จากเฮียนหลังนั้นไปคาเฟเลย
โอ้ยนั่ง
ค่ะมื้อนี้หลังจากที่ ให้ว่าไป เฮ็ดพิธีมาแต่แล้วนะคะ ที่วัดป่าบ้านมืดนะคะวัดปู่เททองก็ไปเปิดสร้างแดนนรกเนาะค่ะ ที่ปู่พาไปค่ะธูปส่วนเลขธูปได้เท่าไหร่ก่อน
เก้าห้าเจ็ดโอ้แม่นบ่โอ้เจ็ดห้าเก้าโอ้ปู่ละซับให้
เจ็ดห้าเก้าเจ็ดห้าเก้า
<laughs> ปู่ซับให้
ค่ะไปจุดเอ่อจุดธูปเสี่ยงทายได้เจ็ด
เจ็ดเก้าห้า
เจ็ดเก้าห้านะคะเจ็ดเก้าห้าเด้อค่ะเด้อ
ค่ะปู่ว่าตัวนี้นะก็เลยซับ
ค่ะเพิ่นก็ไปเปิดภูมิให้แล้วค่ะภูมิสร้างเนาะค่ะกับปู่เททองเนาะค่ะแล้วก็พร้อมทั้งองค์ปู่ชีปะขาวปู่ตาเนาะค่ะเพิ่นไปสร้างแดนนรกเพิ่นว่าเลขธูปได้เจ็ดเก้าห้านะคะเจ็ดเก้าห้าค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็ แม่ครูก็บอกบุญอีกเนาะค่ะ คือมื้ออื่นแม่ครูก็สินำปัจจุปัจจัยเนาะค่ะ ไปถวายทางวัดโนนจำปาพร้อมกับวัดโพชุมวรารามเนาะค่ะค่ะสองวัดมื้ออื่นเพราะว่าคันบ่ไปมื้ออื่นแม่ครูก็สิยากแม่นบ่มื้ออื่นวันที่ยี่สิบหก แล้วก็มื้อฮื้อก็ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดก็มื้องานอีกค่ะมื้องานที่ วัดป่าบ้านเมือดบุญประจำปีเพิ่นเนาะค่ะแม่ครูก็ได้นำทีม ของหมอร้องหมอลำนั่นล่ะค่ะ ไปช่วยงานเพิ่นค่ะ วันที่ยี่สิบแปดนะคะ วัดป่าบ้านมืด บัดนี้แม่ครูก็เลยว่ามื้ออื่นค่ะ ไปสองทั้งสองวัดเลยนะคะ ไป เอานำปัจจุปัจจัย ไปถวายนะคะ ว่าหันก็เป็นวัดเตาไหนะคะเนาะ
ค่ะ
ค่ะสองสามวัดค่ะไปเพราะว่ามันก็ เหลือเวลาบ่หลายจักหน่อยก็สิ้นเดือนอีกนะคะมันมันหลายแนวไปนะคะ
แม่นค่ะใกล้ฮอดสิ้นเดือนแล้ว
มันหลายแนวเฮ็ด ค่ะแม่ครูก็เลยว่าฟ้าว
ค่ะเพราะว่ายี่สิบแปดก็งานเนาะค่ะแม่ครู
ฟ้าวไปอืม แม่นวันที่ยี่สิบเจ็ดเราก็ได้เตรียมงาน
ค่ะ
ส่วนพระประธานนะคะแม่ครูก็ไปสั่งเรียบร้อยนะคะ วันที่สามสิบเอ็ดเด้อค่ะร่วมแห่นำกันผู้ใดสิมาก็ เทิงแห่ต้นเงินนำนะคะ วันที่สามสิบเอ็ด
พระประธาน งานที่สามสิบเอ็ด
ค่ะก็เพิ่นก็สิเอามาส่งในมื้อนั้นล่ะค่ะ ในราคา สามสิบเออแสนกว่าบาทนะคะแสนกว่าบาทนั่นล่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะจั่งใดก็ จั่งรอติดตามไปเรื่อยๆนะคะสำหรับคนอยู่ต่างจังหวัดที่บ่ได้มานะคะได้ มาร่วมเฮ็ดร่วมสร้างกับแม่ครูเนาะค่ะก็มีหลายผู้หลายคนเนาะค่ะเพิ่นร่วมบุญมาค่ะ คุณแม่บัวไขลาภูถวายปู่ห้าร้อยบาทแม่ครูสองร้อยยิ้มหนึ่งร้อยแตงโมหนึ่งร้อยหน้าน้อยหนึ่งร้อยเนาะค่ะ ค่ะเพิ่นร่วมบุญมาเดี๋ยวนะคุณเอาเงินให้กัน หน้าน้อย แตงโมกับยิ้มนะคะเอาแม่ฝากไปให้นะ อ่าของแม่บัวไข ลาภูนะคะขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเลยค่ะ อันนี้ส่วนอันนี้เป็นต้นเงินนะคะ ต้น ผักปลาต้นผักปลาคามนะคะเพิ่นร่วมถวายสร้างเพราะว่ามีโชคมีลาภเนาะค่ะมาประจำแม่นบ่ ค่ะสองหมื่นบาทค่ะ
สองหมื่นใช่ไหม
สองหมื่นบาทบ่แม่นน้อยๆเด้อเนี่ยค่ะ แต่ว่าเฮ็ดห่างๆเพิ่น ในราคาสองหมื่นบาท ชื่อว่าจั่งใดก็เขียนไว้บ่ค่ะชื่อ
ชนิตาสิริทนมีคนร่วมมาด้วย
เออค่ะ อ๋อค่ะ
อ๋อใช่ค่ะ
มีคนร่วมมาด้วยสี่ร้อย
คือ ค่ะ
เออ
แต่นี่
นางสาวชนิตา
หนึ่งร้อย
นามสกุลสิริทนบ่ค่ะ
สิริทน
สิริทนหรือว่าตุ๊กตาเนาะค่ะ
สิริ หนูที่เป็นคนสิริทน
กับนายจิรชาติ เมฆลอยเนาะค่ะแล้วก็เพิ่นร่วมบุญมาก็มีเนาะค่ะ
สิริทน ซีรี
อันนี้ครอบครัวหนูจ้ะ
โอ้ครอบครัวบ่ ทิติมาค่ะ
ซีรีเหรอ ซีรีตอน
ค่ะคุณทิติมาเด็กหญิงบุษยามาศนะคะ
หกใช่ไหม
ค่ะ เด็กชายอะไรเพิ่มเพิ่มพูน
เพิ่มพูน
แล้วก็เด็กชายสุรเทพเนาะค่ะ
นี่สุรเทพอยู่นี่
ค่ะ แล้วก็เพิ่นก็ฝากร่วมบุญมาสี่ร้อยบาทนะคะ
โอ้แดกแรกหมดกับแม่
รวมเป็นเงินสองหมื่นเนาะค่ะ สองหมื่นบาทนะคะ
สองหมื่นสี่ร้อย
สองหมื่นสี่ร้อยบาทนะคะ เพิ่นก็ได้โชคได้ลาภได้โชคได้หมาน
แล้วเข้าไปวงบีเหรอ
มายามใดก็ได้นำปู่ตลอดนะคะ คุณตุ๊กตาตุ๊กตานะคะ
ไม่ให้เข้าไปวงบีเหรอ
หรือว่าคุณชนิตาค่ะ เพิ่นก็ร่วมบุญมานะคะ ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆนะคะ เดินทางมาจากกรุงเทพเนาะ อ่า
นั่ง
ขอบบุญขอบคุณหลายๆค่ะ ให้ได้โชคได้หมานอีกมื้อนี้
ถ้าคนอะไรไม่รู้อะ
มารอติดตามปู่เนาะค่ะ
คนรูปหล่อ นั่งเลยลูกเดี๋ยวปู่มา
อันนั้นบ่ได้มีรายชื่อขึ้นเนาะ
จ้า
ว่า
นิมนต์ปู่บัด
เดี๋ยวปู่มา
ไม่รู้ว่า
เดี๋ยวค่ะ
จะที่พาเปิดทุ่มออกสองหา
ออกแล้วติสองห้า
ออกแล้ว
ใช่ไหม
อื ม
อ่ะมื้อนี้ลงให้มื้อนี้สองห้า
แม่นสองห้าสิบสาม
สาม ปู่ให้ลง
ยังว่าเราลืม บ่ถือ
เขาบ่ฮู้เอา เอาโทรศัพท์อยู่ดิ
ป่าประกบป่าหูของพ่อว่าซั่นเถียงเฮาของพ่อเด้ของวันนั่นดอกยังไม่แย่งโทรศัพท์
ค่ะบ่บ่
เอาผู้เฒ่าหลงผู้เฒ่าหลง
เออสิเฮ็ดยาก
อืมของปู่บอกเฮาบ่ซื้อมาตัวสองห้า
สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมา
อะไรอะ
ไปเนาะไปเนาะ
เออฮะ เออมือเวลาทุกวันก็เหมือนคือคู่ระอีกเรื่องเดี๋ยวเข้าไปคือเขา นึกมนต์ปู่ตาปู่คือพระเขาปู่คู่ปู่บุคคลจะคือจะขันจะปานจะช่องสักการะบูชาเทพพระเทวาทุกพระองค์ เออมือนี่ไปจัดการจัดงานเปิดเมืองนรกเออเปิดทางเนาะ เออปู่คือพระเขาก็ได้ไปเจรจาเรียบร้อยแล้วไม่ยากไม่ยากเออขอให้ทางฟังนี้อืม ปู่การได้คือปู่ห่วงขังเนาะถือว่าเป็นบุญบารมีอันยิ่งใหญ่แล้วลูกเด้อได้ค่ะ แดนนรกแดนสวรรค์เออร่วมไปกับแม่ครูด้วยกันอืมถือว่า ดีแล้วอืมผ่านพ้นไปด้วยดีวันที่ยี่สิบห้า วันที่ยี่สิบห้าเริ่มทางเนาะเริ่มทางคือมือหนึ่งเริ่มทาง ยี่สิบห้ามคสองห้าหกหกอืมเริ่มทางเดินนรกอืม คุ้มที่สิบเก้าผ่านไป แต่ว่าอืมพอทึบเก่าคือเก่าว่ะอืมแม่แม่ ก็จะให้ทึบเก่าคือเก่าแหละคือ
ครับปู
อืมคือกันแล้วก็จะทึบเก่าว่ะเนาะอืมเอารับขันก่อน
ครับ
อันนี้ของใครลูก
ค่ะ
เออของอีนั่งหลาว่ะอีนักตุ๊กตา
ตุ๊กตาจ้า จ้ามีสาลี่แล้วก็ชาต้นค่ะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เออโอเคโอเคได้เลยได้เลยโอ้อีนั่งหลานั่งมา ถ้าว่าปัจจุปัจจัยร่วมเพื่อร่วมขังเนาะลูกเนาะ
หัวใจใจระวังครับ
ค่ะ
อ่าขอให้อีนั่งหลับพร้อมครอบครัวแล้วลูกเด้อขอให้มือโขกมือรับมือโขกมือหมานอายุวันนะสุขะพลังหึงหึงแล้วก็รวย
ค่ะ สาธุ
ตลอดปีแล้วก็ตลอดไปนะลูกนะหึงหึงแล้วก็หึง
สาธุสาธุค่ะ
อ้าวดีมากดีมาก ถามว่าอีนักตุ๊กตาวันนี้เออมาเฮ็ดบุญอีพอได้ทอดเนื้อมาก้อยให้อีพอกินเนื้อเนี่ยอีพอมักว่ากันเด้ออีนั่งหลามาบ่เช่าเด้อมาย่ำไรก็กินนอนตลอดนะว่าเนาะ
<laughs>
เออมันดีแค่ว่าอืม
ค่ะ
ดีปานนี้พ่อสิให้อีกรู้แล้ว คือได้กล่าวมาอีกแล้วบ่า
สาธุ ค่ะ
คือเอาเนื้อมาเปิดโตคนนี้บ่า
ค่ะเอ้
คักแน่เนาะ
ยคักล่ะ
เอออีนางตุ๊กตาเนาะคือตุ๊กตาเออมือหนึ่งมา ชะชงถังหูคือเก่าอีพออีพอให้เบิกได้บาทนี้ผู้ขาก็คือขอเบิกอีกไปเรื่อยๆได้ได้ได้ ถามว่าดวงดีไหมพอพอเคยเบิ่งหาว่ามือถามหาดวงหาโชคหาราบจับมือเร็วๆนี้มืองานเกิดรอนะ
ค่ะ
เออพ่อก็จะหายไปทั้งหมดหรอกเนาะ
ค่ะ
เออยุกไก่ได้พอแต่ว่าไก่บ่ไก่ผู้ขามาคือเก่า
ค่ะ
เออขอให้มีโชคมีราบมีโชคมีไม้งวดชื่อคือมาเนี่ยเออร่างหลายแค่คือได้มาหาพอดูหรือเปล่า อื
ค่ะ
ม มาบอกอย่างนี้พ่อต้องให้ค่าน้ำมันแล้ว เนาะอีนางก่อนๆเนาะ
ค่ะปู่
ให้อีนางตุ๊กตาไปเลยไปเติมน้ำมันน้ำมันเด้อเด้อหลังวันที่หนึ่งก็จะเดินเขามาหาพ่ออีกนะ
ค่ะ ค่ะ
เข้ามาแล้วลูกเนาะ
ค่ะ มา
จำบักขามได้บ่
บักขาม
ต้นมะขามสิบเก้า
สิบเก้า
แต่ว่าต้นบักพร้าวสิบเจ็ดเด้อ
ค่ะ
บักพร้าวสิบเจ็ดเด้อลูกเด้อ
บักพร้าวสิบเจ็ด
เออจะลืมเขามาหาพ่อเด้อล่ะ
ค่ะ
หลังวันที่หนึ่งเข้าใจไหม
ค่ะ
คือแกเอาต้นบักพร้าวคือต้นบักขามมันคือได้ต้นบักขามคือเก่าหวัง ของใช้ก็ได้ต้นบักขามคือเก่าได้อลูก
ค่ะ
เออมาถวายพ่อแค่แล้วก็มันต้นบักขามมา
ค่ะ
เอออีพ่อไอ้พวกขาฟังมันคือว่ามันแม่น อืมคือนึกพิจารณาดูนะลูกนะ
ค่ะ
เอออันนี้เราจะดวงเราจะบุญขึ้นท่าน ผู้บางคนกับฟันคือผู้บางคนกับฟันบ่คือแล้วลูกเด้อ
ค่ะ ค่ะ
เออข้อฝันหาทางเทือกับเทือพันเทือหมื่นไปจังทันเด้อ
ค่ะ
หาทางเทือกับเป๊ะอืมมันก็เรียกจะบุญ
อืม
บารมีไผมันเด้อลูกเด้อเฮ็ดอื่นเฮ็ดทานมาบ่คือกัน
ค่ะ ค่ะ
ทุกคนทำไม ผู้ทุกข์กับทุกข์คือตายผู้ด้วยกับด้วยคือตายอีพอเฮ็ดจังได้มาคือบุญบ่ทอกันเพราะว่าเฮากับบ่เคยสร้างบุญนะลูก เฮาบ่เคยเฮ็ดเคยสร้างมาเห็นเพิ่นมือดื้อได้ก็ว่าโอ้เพิ่นคือวาสนาดีเขาสะสมสร้างบุญมาเด้อลูกเด้อ ตั้งแต่ชาติปางก่อนสะสมมาเรื่อยๆมันก็เลยมาเป็นจังซี่ล่ะเข้าใจโอเค อืมเนาะเนาะอีนางแอปเปิ้ลเนาะอ้าวพ่อให้
ค่ะ
น้องตุ๊กตา
ไปแล้ว อ้าวว่ามันแอปเปิ้ลว่ะ
เออปู่
ลูกดาดโอ้ ลูกหลานพอมันหลายคนเขาอีนางแอปเปิ้ลมือว่าอีนางแอปเปิ้ลกับมา มือตุ๊กตามาเนาะตุ๊กตากับมือหลายตุ๊กตาเด้ออืม เอออันนี้ตุ๊กตาบาบืออันนี้ตุ๊กตาคนเนาะอืม
<laughs>
เออมันหลายตุ๊กตาเนาะลูกเนาะ
ตุ๊กตา
เออจังไรจังไปหอดอีนางแอปเปิ้ลอืมสงสัยอีนางแอปเปิ้ลสง
สะดุ้งแล้วล่ะพ่อจั่งซี้
สงสัยคือฮอดพ่ออะไรเนี่ยอืมเนาะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นอีนางแอปเปิ้ลเดี๋ยวพ่อสิฝากเรื่องไปให้ลูกเนาะ
<laughs>
เออให้อีนางตุ๊กตาก่อน เออให้ต้มบักขาวคือเก่าคือเก่านั่นละแล้วลูกเด้อ
ค่ะ สาธุค่ะ
จำได้นะลูกเนาะอืม
จำได้ค่ะ
อืมมาลูกมา อันนี้ขอ เอฟซีผ่านทางช่องยืมแล้วด้วยมาวันที่เช้าห้าอีกพ่อเออวันคันลงท้ายด้วยแปดเก้าอืมอ๋อมากันเดือดดีเรื่องอะไรเรื่อง
ครับปู่
เรียกดีเรื่องแปดเก้า
เลขดีติปู่
อืม เออเรียกดีเรื่องเรียกดีเรื่องมือเรื่อง
ครับ มื้อนี้วันหยุด
วันที่เช้าหาเรื่อง
ครับปู่
เออ ขอให้ลูกให้รักมือถกมือรักมือถกมือไม้อายุวันนะถูกขับพลังหึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะอาจจะเริ่มจะเริ่มเอาร้ายผู้ร้ายเข้ามา
สาธุครับ
มาศึกษาไปโรงเรียนสุไปใช้
ว่าจะไม่รู้สึก
คู่คู่ไปสอนว่าท่านเรื่อง เออนางบัวไขราโพ เออพระสมสั่งบุญน้ำอือพอเด้อเฮงไปเรื่อยๆอาหารโชคธรรมะรำด้วยเด้อเด้อเฮงๆแล้วก็รวยๆมามาอืม เอออันนี้ของใคร อันนี้ผ่านทางช่องอีนังแตงโมเหรอรู้ว่าอืมเออนายฐานยุบอืมนางปราณีแล้วก็มือนางทำรวนโอ้ทำราน นางพอว่าปืนก็ไง
เขียนผิดหรือว่าอ่าน
ว่าบ่มือมันลืมผ้ามันหนาวมันได้เข้าแล้วมันหนาวอืมถ้าจะบ่เมาตามทางนี่คือคือได้
บ่แม่นบ่แม่นลิ้นพันน้ำน้ำเขา
โอ้ก็น่ารักจะปาก ว่าผู้ใดมาเฮือเถิดเถิด
ลูกนี่ล่ะปู่
น่าเบื่อดีเนาะ เอามาจะเช่าเรื่องเนาะมันรองข้อ
สิมารอขอ
มารอว่าอะไรหรอมาแต่รอ นางณภาพรขันนาโคนางสมพรอาจรา และก็นางรพัฒ ระดาภาพรอะไรพรแสนหวัง นางนางทองคูณครูคำเออ ถวายชักทุ่งขังแล้วอีพอแล้วฝากอีนางแตงโมหนักถึงว่าอ้าวไม่ตกไม่รักไม่ตกไม่หวานเด้อเด้อเฮ้ยแล้วก็ ก็ตามหาเขาอีนางแตงโม จะไปหาทุกใจเขา
โลกามา
เออเพราะว่าหนาขึ้นก็ดูแล้วเขาก็มาอยู่นะ เออก็คือให้เปิดให้ก็มีคนก็ว่าเว้ยมา ก็ร่างเป็นบัง แล้วก็ร่างขึ้นก็เข้า เออนางออดอนงคือมือพระชงขางบุญพ่อกับนาง วิรามือเนาะรวมขางแดงนะโลกนั่งเลือกพอเด้อว่าค่ะเอาหายคือร่างหลาทั้งเขามือเกิดมือดักมือเกิดมือมัดอายุวันนะสุขภาพลังถึงๆแล้วก็รวยๆนะลูกนะจะลืมจะลืม อันนี้ของใคร
ชดาพรค่ะ
นางชราพรจารัตน์รวมพระชงขางว่าเอออย่างพ่อไม่ค่อยเออไม่ค่อยนะ ก็จะว่าพ่อพ่อไม่ค่อย เพราะว่าเรามือถูกก็ พ่อไม่ค่อยเป็นยังไม่ค่อย
เขียนว่าจบ
โอ้
เขียนว่าจบ
เออพ่อไม่ค่อยว่าทำบ่ค่อยหนังบ่ค่อย
สบาย
บ่ค่อยสบาย บ่ค่อยสบายแต่ก็บอกนะพ่อไม่ค่อย
ขอขออะไรขอบอลหรอขอขอขอพร
ขอพ่อนะนะแต่ว่าพ่อไม่ค่อยมาขอพรว่าค่ะ
ขอขอพรมีปู่คุ้มครอง
เอาอื้อนั่งหนักเราไปเขากระถือไม้
ขอขอพรมีปู่คุ้มครอง
ขอพรจาก
ลูกเขียนถึง
ขอขอพรจากปู่ตาให้บารมีคุ้มครองลูกหลานครับปู่
เออแต่จะเขียน
ย่อจะปูย่อ
เออประหยัดเนาะกระดาษกันง่ายเด้อ
สอนย่อ
ย่านย่านบ่ทันปู่เลยเขียนข้าม
เออ อีนั่งชดาพ่อม
ครับ
เขาเขียนถือก็ได้อีนั่งงานว่าเขียนถือพ่อกับอ่านจากพ่อเขียนด่าพ่อไม่ค่อยว่า เออกับพ่อค่อยกับพ่อค่อย
พอไม่ค่อยพอ
กับพ่อค่อยสบายฮึจังไรกับพ่อจังฮึพ่อค่อยถือเรื่องกับพ่อว่าจังไรอืมฮะ
พอพร พอพรมีผู้คุ้มครอง
ขอขอบารมีปู่คุ้มครอง
ครับ
เขาเขียนมาอย่างนี้
ลืมใส่สระอาปู
เออเขียนบอกแล้วพ่อ ก็แล้วแต่สิเขียนละ
ตัวย่อ
เออย่อก็ย่อพวกประหยัดพวกเนาะ
บอลม
เออขอให้อื้อนั่งสระพ่อมาหามือโขกมือหลับมือโขกมือหมาให้สุขภาพแข็งแรงด้วยสัจจะวาจาเนาะลูกเนาะให้เครื่องข้ามให้มือ
บอลมอ
ถึงมือทำงานมกนะจ๊ะอืม ครอบครัวก็คืออยู่เย็นเป็นสุขเด้อเด้ออ่ะจะเริ่มจะเริ่มอ่ะอวยพรให้แล้วเออ